หล่อมาก หล่อที่สุดในโลก ปลาเพี้ยครับปลาเพี้ย ครับ ไอ้ชา ปากกาครับปากกา เฮ้ย สวยๆครับ ปลากาปลากา นี่ครับ 3 โลกว่าๆน่าจะมี นี่ครับนี่ <laughs> สุดยอดครับ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตครับปลากา ภาษาเหนือเขาเรียกปลาเพี้ยนะครับปลาเพี้ยลาบอร่อยมากครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เต็มเขียง ถ้วยใหญ่ๆไม่แน่ๆครับ ก็ วิธีการครับลาบวิธีการลาบก็ขั้นแรกครับตรงนี้นี่ น้ำยาดับคาวครับ น้ำยาดับคาว35 ดีกรี ต้องกินน้ำยาดับคาวครับไม่งั้นไม่ได้ลาบไม่ได้ครับมือมันจะสั่น ฮึบ ไป ว้าว สำเร็จครับ
เขากินสดๆเลยเหรอ
ใช่
ก็ถ่ายให้ เขาหน้าแดงพ่อหน้าแดง
อีกอะไอ้นี่หม้อขนาด <laughs>